สวัสดีค่ะทุกคน มาชมวิถีแม่ค้ากัน หลังจากเลิกงานแล้วเนาะ ก็เลิกงานค่ำๆหน่อยนะคะ เลิกงานค่ำๆหน่อยก็ซักผ้ากัน หุงข้าวเสร็จแล้วค่อยมาซักผ้า หุงข้าวทิ้งไว้แล้ว สมัยนี้สมัยใหม่เนาะ คำว่าสมัยใหม่คือว่า ไม่ต้องหุงถ่านหุงฟืนไง หุงไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็รวดเร็วทันใจ ก็เสียบหุงทิ้งไว้อะนะ แล้วก็ใช้เวลาในส่วนนี้มานั่งซักผ้าแป๊บหนึ่ง ใช้วิถีแบบโบราณโบราณเนาะ ทำไมถึงว่าโบราณ ไม่ต้องใช้เครื่องซักผ้าไง นะ น้ำที่บ้านใช้น้ำบ่อปั๊มน้ำขึ้นมาจากใต้พื้นพิภพ ใต้พื้นดิน ไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะ น้ำก็เลยอาจจะ เขาเรียกว่ามันน้ำเป็นกรด เป็นกรด ก็จะเวลาตีฟอง ก็จะไม่ค่อยมีฟอง โอเคนะ ซักชุดทำงานของคุณพ่อบ้านค่ะ ซักชุดทำงานของคุณพ่อบ้านเนาะ คุณพ่อบ้านทำงานแบบเหงื่อออกหน่อยนะ ก็จะมีกลิ่นตุตุ <laughs> กลิ่นตุตุ กลิ่นเหงื่อ กลิ่นเหงื่อติดเสื้อมาเนี่ยค่ะ ต้องล้างก่อนไหม ไม่ต้องล้างก็ได้ ลงซักเลย แล้วใส่ผงซักฟอกเยอะหน่อย โอเคนะ แปรงล่ะ ใช้แปรงนิดนึงนะ แปรงอยู่ไหนเอ่ย ใช้แปรงนิดนึงนะคะ นี่ไงเจอแล้วแปรง เวลานั่งคุยเห็นหน้าไหมเนี่ย เห็นหน้าหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ นะ ไม่เห็นไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึงนะ ชึบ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  โอเค นี่นะคะ ล้างแปรงก่อน ใช้แปรงนิดนึงนะ ไอ้ที่เห็นน่ะ โอ่งเห็นไหมโอ่งสีขาวๆน่ะ เห็นไหมโอ่งสีขาวๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเขาโดนน้ำที่บ้าน ที่ลำจวนใช้เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำมันเป็นกรดน้ำเป็นกรดก็เลยตกค้างเป็นตะกอนเป็นตะกอนหินปูนใช่เนี่ยก็เลยเลอะโอ่งขาวๆเนี่ยค่ะ นะถ้าแช่ไว้นานจะเป็นลักษณะนั้น ซักกันเลย นี่แหละค่ะวิถีแม่ค้าเนาะหลังเลิกงาน หลังเก็บร้านแล้วเนาะ ก็มานั่งซักผ้าต่อ ก็ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องทุ่นแรงก็ได้ก็คือว่า ไม่ต้องเครื่องซักผ้าก็ได้ อัตโนมือเลยค่ะ แรงนิดนึงนะ เสื้อผู้ชายใส่เนาะก็จะมีเหงื่อหน่อย แรงนิดนึงนะ ตรงคอ ถามว่าลำจวนคลิปนี้เธอมาสอนอะไรไม่ ให้ดูวิถีค่ะวิถีแม่ค้าเนาะ หลังจากเลิกจากที่ร้านแล้วก็มานั่งซักผ้า ถามว่า ซักด้วยมือน่ะ เสียเวลาไหมลำจวนทำไมเธอไม่ซักเครื่อง เครื่องก็มีแต่ว่าแสดงให้ดู ทำให้ดูนะคะทำให้ดูว่ามือก็ซักได้หลังจากที่เราหุงข้าวทิ้งไว้ เดี๋ยวค่อยไปเตรียมกับข้าวเนาะ แต่บางวันก็ถ้าวันไหนเราซักผ้านิดหน่อยแค่20 ชิ้นน่ะ วันไหนเราซักผ้าก็ ซื้อกับข้าวสำเร็จได้ ต้องปรับตัวเองให้อยู่ได้นะคะ ในทุกยุคทุกสมัยเนาะ ปรับตัวให้อยู่ได้ ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย ถามว่าเหนื่อยไหมไม่ เหนื่อยนิดหน่อยพักผ่อนก็หายแล้ว นะคะ ปรับตัวให้อยู่ได้ ง่ายๆไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก พื้นที่ก็กว้างขวาง ก็ซักได้ ซักมือก็ซักได้ค่ะ นะ เนี่ยเห็นไหมว่าน้ำที่บ้านลำจวนใช้น่ะมันจะ เขาเรียกมันเป็นกรดเป็นด่างเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยทำฟองกับแฟบเท่าไหร่กับ มันไม่ค่อยใส่น้ำยาซักผ้าหรือไม่ผงซักฟอกก็มันก็จะไม่ค่อยเป็นฟอง นะคะ อย่างสระผมเนี่ย สระผมผมก็ไม่ลื่นนะ ต้องใช้ ครีมนวดผมเยอะๆหน่อย นวดซ้ำสักสองครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ผมถึงจะมีความนุ่มขึ้นมาได้นะ มันอยู่ที่น้ำ ถามว่าอ้าวทำไมไม่ใช้น้ำประปาล่ะลำจวน น้ำประปาก็มีประปาในเมืองก็มี แต่ว่าพอดีที่นี่มีบ่อไง บ่อที่เขาปั่นน้ำลงมาจากปั่นน้ำขึ้นมาจากพื้นข้างใต้น่ะ ใต้พื้นน่ะ บ่อบาดาลว่างั้นเถอะ มีบ่อบาดาลอยู่ก็เลย ใช้อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ที่บ้านนางรองนะคะไม่ใช่ที่บ้านกล้วย ถ้าที่บ้านกล้วยก็เป็นน้ำประปานะคะ แปรงนิดนึงไม่ต้องไปแปรงเยอะนะ มีใครดูอยู่ไหม มีเด็กๆเหรอคะ เด็กๆอย่าไปแปรงเยอะ เด็กๆสมัยนี้ รู้วิธีการซักผ้าด้วยมือไหมเนี่ยฮะหรือว่าใช้แต่เครื่องฮะขยี้ขยี้ดีๆหน่อยซักผ้าด้วยมือเนี่ย เล็บเราขาวด้วยโอเคไหมแล้วเล็บเท้าเราก็ขาวสะอาดด้วย เพราะว่าระหว่างซักเราก็เอาน้ำซักผ้าผงซักฟอกเนี่ย ลงไปแช่ แช่ในเท้าในรองเท้าได้ก็แช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ซักไปด้วยด้วยซักไปด้วยเพลินๆไปนะคะ โอเคเนาะซักไปด้วยคุยไปด้วย เนี่ย หลังเลิกงานสบายๆไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก ล้างชามร้านค้าชามตลาดหรือยังยางนี่ไง ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ ล้างเสร็จแล้วก็ ค่อยปอกมันอะไรเงี้ยนะ นี่แหละ วิถีแม่ค้า ในเวลาหลังเลิกงานนะ โอเคนะคะ เอาเท่านี้ก่อน ให้ดูกันสั้นๆก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะโอเคนะ ได้สองตัวแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว โอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ